สวัสดีช่วงเย็นๆนะคะ วันนี้พามาชมตัว Isuzu Dmax All New ยกสูงนะคะ ตัว Space Cab เปิดแคปได้นะคะ รุ่นตัว L ปี 2014 นะคะ เครื่อง 2.5 ค่ะ คันนี้ได้สีดำสวยเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพรถรอบคันกันนะคะ สภาพด้านหน้านะคะ กระจังหน้าสวยเลยโครเมียมไม่มีแตกร้าวนะคะ ตัวไฟก็จะได้เป็นตัวโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ตัดกับ Daylight ด้านล่างสวยเลยนะคะ ฝากระโปรงสีสันสวยงามนะคะ แล้วก็กระจกค่ะ ไม่มีแตกร้าวนะคะ ภาษียาวๆเลยนะคะ เดือนกันยา 68 เลยนะคะ สภาพสีสันด้านข้างนะคะ บันไดเสริมข้างใส่ให้พร้อมนะคะ แม็กเดิมนะคะ ได้ Isuzu นะคะ แล้วก็ยางดอกยางยังเหลือๆนะคะ สภาพแชสซีสวยๆ ไม่มีผุนะคะคันนี้ เดี๋ยวดูสภาพด้านในหน่อยนะคะ ฝั่งคนนั่งแผงประตูสวยเลยนะคะ โทนดำค่ะ ด้านในเบาะนะคะ หุ้มหนังให้ทั้งคู่เลยนะคะ สวยๆนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะคะ สภาพหนังใหม่เอี่ยมเลยนะคะ คอนโซลหน้าเดิมๆสวยๆนะคะ ดูด้านในฝั่งนี้นะคะ นี่เปิดแคปได้ก็จะกว้างนะคะ ขึ้นลงสะดวกค่ะ ซอกหลืบประตูสวยๆนะคะน็อตเดิมไม่ขยับเลย เบาะด้านหลังสภาพดีนะคะ เพดานใหม่ๆนะคะ แล้วก็ไฟติดทุกดวงค่ะ สภาพ เม็ดอาร์คนะคะ นี่นะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยเลยนะคะ เดิมๆโรงงานนะคะ รถไม่เคยพลิกคว่ำนะคะ เดี๋ยวไปดู ด้านหลังกันต่อนะคะ สภาพกระบะท้ายนะคะ ไฟท้ายอยู่ในสภาพดีทั้งคู่นะคะ แล้วก็กันชนท้ายอันนี้เขาถอดออกนะคะ แต่ว่ามีใส่ให้นะคะ ตรงนี้ ด้านล่างค่ะ มียางอะไหล่ให้1เส้นนะคะแหนบได้เดิมๆโรงงานค่ะ5แผ่น ด้านล่างไม่มีผุนะคะ ไม่มีผุ แม็กไลเนอร์ด้านหลังสภาพดีนะคะ ด้านข้างไม่มีเจาะใส่ข้อใส่หลังคามานะคะ อันนี้เพิ่งล้างนะคะ เปียกหน่อย ด้านหลังก็น็อตเดิมๆไม่ขยับนะคะ สองฝั่ง เดิมๆเลย ก็ด้านล่างนะคะ เห็นไหมเดี๋ยวเปิดแฟลชก่อน อ่ะเนี่ยนะคะ ด้านล่างไม่มีผุนะคะ นี่นะคะ มีดินนิดหน่อยนะคะ ด้านใน แต่ไม่มีผุนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันต่อค่ะ ด้านข้างสีสันสวยงามนะคะ ดูด้านในฝั่งคนขับกันบ้าง แผงประตูสวยนะคะ ด้านในสภาพดี ซอกหลืบเดิมๆนะคะนี่ น็อตเดิมๆไม่ขยับนะคะ กว้างๆนะคะ ภายในสวย เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 232,000 กว่ากิโลค่ะ เครื่องเล่นได้เดิมๆนะคะแอร์เย็นฉ่ำเลยเกียร์ธรรมดาค่ะ 5 Speed ช่องเก็บของเปิดใช้งานได้ปกตินะคะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อย สตาร์ทฟังเสียงเครื่องนะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะคู่หน้า ขึ้นลงใช้งานได้ปกตินะคะ ไปดูห้องเครื่องค่ะ มาดูสภาพห้องเครื่องกันนะคะ มืดหน่อยนี่เปิดแฟลชด้วยค่ะ เครื่อง 2.5 DDI นะคะ ดูซอกหลืบนะคะซอกฝากระโปรงไม่ขยับค่ะ ซอกหลืบสีสวยนะคะมีสีซีดบ้างค่ะ คานหน้าเดิมๆนะคะวงกลมคมกริบเลยแผ่นเพจเรียบกริบนะคะ นี่ แอร์ฝั่งนี้ก็สวยนะคะน็อตเดิมไม่ขยับนะคะ มีวัดน้ำมันเครื่องค่ะ ไม่มีพ่นนะคะ เครื่องดี แผงกันความร้อนอะไรอยู่ครบนะคะฝากระโปรงเดิมค่ะ ประมาณนี้นะคะสวยพร้อมใช้งานนะคะเล่มเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะคะคันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 249,000 บาทนะคะสนใจทักมาสอบถามกันก่อนได้นะคะได้ทั้งสดและผ่อนเลยรถจอดอยู่ที่ เต็นท์รถวิเชียรรถดีนะคะอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะคันนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ